กัดแล้วครับ กัดแล้วครับกัดแล้วกัดแล้วอ่าเอาจนได้ครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับโอ้โห กว่าจะหาตัวเจอครับเดี๋ยวหลุดเอาขึ้นกันครับ มาแล้วครับโอ้โหแต้มสวยแล้วครับ โอ้โห กว่าจะหาตัวเจอครับมินิสามเซนครับ อู้ตีไปตีมาเลยครับ มาแล้วแต้มแรกครับโอ้โหแต้มสวยแล้ว โอ้ ปลาเริ่มหายากแล้วครับ วิ่งไปวิ่งมาครับโอ้โหก็จะได้แต่ละแต้ม มินิสามเซนครับเดี๋ยวออสเพชรบุรีนะครับ เต็มเต็มครับหมายเดิมๆครับเดี๋ยวไปแล้วบันทึกภาพครับโอ้หลุด ครับเจอกันอีกแล้วนะครับ ตอนเช้าๆนะครับเช้าๆก็ไม่รู้จะไปไหนครับวนเวียนอยู่แถวบ้านนะครับก็รู้ๆอยู่ครับเป็นพื้นที่สีแดงแล้วครับประจวบคีรีขันธ์ครับก็ มาแล้วครับแต้มแรกครับไม่พูดมาครับ แต้มแรกของวันนี้ครับสายๆครับโอ้โหก็จะหาตัวเจอครับ มาครับแต้มสวยครับประมาณสี่ห้าขีดนะครับ นี่ครับมินิสามเซนนะจ๊ะ นะจ๊ะเหยื่อออสเพชรบุรีตัวใหม่นะครับก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับก็ติดตามชมไปเรื่อยๆครับวันนี้จะได้กี่แต้มครับ โอ้โหปลาเริ่มหายากแล้วครับก็ยังมีตัวกัดอยู่นะครับ หมายเดิมๆครับเดี๋ยวครับ สวัสดีครับ กัดแล้ว กัดแล้วครับกัดแล้วกระโดดเลย กัดแล้วอยู่ไหมอยู่ครับโอ้โหไม้เดียวเลยครับลงไปพรวเลย โอ้โห มาแล้วครับ ไม้แต้มครับไม้เดียวจริงๆครับลงไป โอ้โหไม้แต้มครับนี่ครับ ส้มครับแต่ยังไงก็แดงครับ ลงไปไม้เดียวครับโอ้โหสภาพไม้ก็เดิมๆนะครับ ส้มนะครับสามนะ สามเซนนะครับ ไม่ใช่ส้ม อุ้ยลืม มินิสามเซนนะครับ ตี มินินะครับมินิไม่ใช่ส้มนะครับโอ้โหลืม ร้อนนะครับนะครับเดี๋ยวเขาจะไม้แต้มครับโอ้โหแดดเริ่มร้อนแล้วครับ นี่ครับมินินะครับมินิ สามเซนนะจ๊ะเดี๋ยวออสเพชรบุรีตัวใหม่นะครับ มาครับไม้แต้มครับเมื่อกี้เห็นมันไล่ ไล่ลูกปลาอยู่พัวเลยครับตีไม้เดียวกัดเลยครับมาหมายนี้หูตาต้องไวนะครับ ไม่งั้นอดแน่ครับมาแล้วแต้มที่สองครับ เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆวันนี้จะได้สกีแต้มครับครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับสองไม้โดนเลยครับอ่ามาแล้วครับ นี่ครับเป็นหมายข้างทางครับนี่ร้านร้านค้าครับ หมายตั้งครับเป็นร่องแหนนะครับ นี่ครับมีตัวเป็นโดนแล้วครับ หมายแต้มแล้ว หมายข้างทางจริงๆครับ ตัวดำปีเลย ตีสองไม้โดนเลยครับอ่า นี่ครับเดี๋ยวย้ำทึกภาพครับ อ่าปลายแต้มครับเดี๋ยวปลาเก็บครับ ปลาเก็บก่อนปลายแต้มครับ <laughs> อ่าไม่แต้มครับ กัดแล้ว กัดแล้วครับนี่ยังไม่นี่นี่นี่ไงนี่อ่ะโดดมานี่แล้วครับนี่ มาแล้วครับ <laughs> เป็นหน้าปากท่อครับเอาจนได้ครับ เต็มปากเต็มคำอ่ามาแล้วครับ มินิสามเซนนะจ๊ะมาแล้วครับ เป็นหมายข้างทางครับ อดรอสักครู่ มาแล้วครับ หมายข้างทางครับเนี่ยข้างถนนเลยครับนี่ถนนนะครับ รถผมจอดอยู่นู้นหมายตามแล้วครับ กัดแล้วครับกัดแล้วกัดแล้วมาแล้วครับอ่าหไม้เดียวเลยครับเอาขึ้นครับเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด ปลายังหายากเลยครับอ่าฮ่าฮ่าลงไปกัดเลยครับโอ้โหแต้มสวยแล้วครับ มินินะครับ มินิสามเซนนะจ๊ะโอ้โหเอาอยู่ครับนี่เต็มขอแล้วครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับไม้แต้มครับเป็นปลาคลองนะครับปลาคลองไล่ตีตามตลิ่งนะครับมีตัวเป็นโดนนะครับ ค่อยๆลากลงมาครับมินิสามเซนนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับหมายแต้มแล้วครับ กัดแล้วครับกัดแล้วกัดแล้วครับนี่ โดนจนได้ครับเอาขึ้นครับเดี๋ยวหลุด มาแล้วครับนี่ครับ ฟ้าหลังฝนครับเมื่อกี้เมื่อสักครู่ฝนตก ก็เข้าไปแอบ ฝนครับก็ออกมาก็โดนแล้วครับ ไซส์มินิครับ มินิ สามเซนนะจ๊ะนี่ใส่ปลาเค็มครับอีกครับได้มาแต้มแล้วครับแม่ครับไปหลบฝนเมื่อกี้ฝนได้ตกมาสักพักหนึ่ง ก็ออกมาตีเนี่ยฝนยัง ยิ้มยิ้มอยู่เลยครับ ได้มาแต้มแล้วครับ หมายเดิมครับ ฝาร้องด้วย ได้แต้มแล้วครับ อืม